อีกหนึ่ง signature สวยๆของทางร้านนะคะ ก็หนีไม่พ้นงานดีไซน์แบบผ้าคลุมนะคะ ทางร้านนะคะเลือกลูกเล่นผ้าคลุมนะคะ เป็นระดับพรีเมียมนะคะ เน้นงานปักที่สวยงามหรูหรานะคะธีมนี้เป็นสี rose gold นะคะ อมส้มนะคะ ถ้าคุณแม่ท่านไหนนะคะที่ชื่นชอบนะคะ งานลายผ้าสวยๆนะ แล้วก็มีธีมสี rose gold นะคะ อยากได้ความเรียบโก้หรูนะคะ ไม่ได้ดูเยอะเกินไปนะคะ หรือว่าอยากได้เป็นแบบงานเช้านะคะ เลี้ยงเที่ยงนะคะ ก็สามารถจัดเซตนี้ได้เลยนะคะ สวยงามแน่นอนนะคะ ทางร้าน ปักให้แบบจัดเต็มนะคะ สวยทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็สีดูผู้ดีสุดๆเลยนะ สีอ่อนๆนะคะ เหมาะกับคุณแม่สายหวานแน่นอนนะสำหรับตัวนี้นะคะ ที่สำคัญก็คืออำพรางนะคะ ในเรื่องของหุ่นให้คุณแม่ได้นะคะ ทางร้านมีหลายไซส์นะคะ ตั้งแต่คุณแม่ไซส์เล็กนะคะ ไปจนถึงคุณแม่ไซส์ใหญ่นะคะ เอวถึง 44 เลยนะ เพราะฉะนั้นสามารถมาเลือกมาลองแบบลองไซส์ได้เลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ แล้วพบกันนะคะ